สวัสดีครับ ตอนนี้เราก็ยังถึงตลาดมีนบุรี ครับ ในส่วนของกิน จะหาอะไรกินกันท้องถิ่นเนี่ยแองกี้ ครับผมก่อนเข้าไปก็ต้องใช้ มาตรการคัดกรองก่อนนะครับ สวัสดีครับ เริ่มจากด้านหน้าเลยนะครับ
อะไรดีครับสปาเกตตี้เกี๊ยวซ่าข้าวคลุกกะปิครับ
ครับ
เกี๊ยวซ่าครับ
นี่ให้ดูเกี๊ยวซ่าก่อน
ทำเองขายเองกินเองนะครับในบางเวลา
ครับเดี๋ยวเดี๋ยวจะช่วยกินครับ ขอเล่นก่อนนะเดี๋ยวมาครับขอบคุณครับ นี่ผลไม้ปั่นครับ
ไก่ย่างนมสดจ้า สดร้อนๆเลยจ้าแบบนี้ก่อนรวมได้นะครับ
แยกน้ำให้ทุกอย่างรวมกันได้เลยนะครับว่าต้มปลาจ้า
เป็นชาวโคนะครับมาจากทาง
แยกน้ำให้ทุกอย่างรวมกันได้เลยนะครับสามถุงร้อยตลอดชีวิตคนขายเลยนะครับ ปลาต้มปลาทะเลราคาเท่ากันหมดเลยจ้า
ข้าวต้มปลา
แยกน้ำให้ทุกอย่างรวมกันได้เลยนะครับสามถุงร้อยตลอดชีวิตคนขายเลยนะครับ แยกน้ำให้ทุกอย่างรวมกันได้เลยนะครับสามถุงร้อยตลอดชีวิตเลย
เป็นยำนะครับ อันนี้มีพริกไว้กินเล่นด้วยนะครับ
จ้าจ้ะ
สีสันสดใสใช่ไหม
ชิมได้นะจ้าอร่อยด้วยค่ะ
ครับ เออเดี๋ยวมาเจอกันตรงนี้ มาตบะเคบับอ่าชาวาม่า นี่ขอทานหน่อยนะ ขนมเปี๊ยะครับ แหมมาถึงนี่เราได้เจอขนมเปี๊ยะเลย ขอบคุณครับ ครับวันนี้เรามาเจอกับ ปังปิ้ง ครับ นี่อยากชิมนี้ดีกว่าร้อนๆดีนะครับ ชิ้นละเท่าไหร่ครับ
บาทค่ะสิบบาทค่ะ
สิบบาทนะครับ เอาสองชิ้นครับ
มีโกโก้มีชาเขียวมีปังขาวแต่ในรสชาติเดียวกัน เอาอะไรดี
อันไหนนี่
น้องเอาอะไรโกโก้ไหมลูก ปังขาว
เอาเอาอ๋อมีสามสามรสใช่ไหมครับ
ค่ะมีชาเขียวโกโก้แล้วก็ปัง
เอามาอย่างละอันแล้วกันครับ ตอนนี้ย้ายไปอุ่นให้นะครับ ได้มาแล้ว เดี๋ยวเราจะได้ไปลองชิมดูกัน นะแต่ยังมีอีกหลายอย่างผมยังหิวอยู่แล้วยังไม่อิ่มก็ยังไม่กินนะ ในช่วงปลายเราก็ยังมีการวน ซ้ำอีกรอบนะครับ ของญี่ปุ่นครับ ขนมปังครับ ขออนุญาตถ่ายนะครับ หลากหลายเลย ขอบคุณครับครับ อันนี้ขนมโบราณปักจอก อ่าเพิ่งทำนะครับไม่ได้โบราณขนาดนั้น โอเค อีสานน่ากินเชียว กับร้านฮาลาลฟู้ด ขอถ่ายหน่อยนะครับ อันนี้คืออะไรครับ
ไก่ไข่เค็มแล้วก็ไข่ล้วนค่ะ
อ๋อมีไส้เยอะเนาะ แล้วก็มี อันนี้ห่อหมกครับ
มีใบยอกะหล่ำขิงทองโหระพา
ซุปซุป เป็นคนหนึ่งที่เห็นซุปไม่ได้อยากกินซุป มีวัฟเฟิล
รับอะไรดี
ไส้กรอกนะครับ เป็นไส้กรอกอีสานนะครับ
อันนี้ครับอีสาน
อ่าแล้วก็มีอ้าววุ้นเส้น
มีเนื้อมีไก่
ขออนุญาตถ่ายนะครับ
เชิญเลยครับตามสบายครับ เรียกคนมาซื้อด้วยเยอะนะ
ใจดี ครับ ขอบคุณครับ เดี๋ยวนะฟังแล้วก็คนเยอะแต่ ผมขออนุญาตถ่ายเรื่อยดีกว่านะครับถ้าเกิดว่า พูดไปเดี๋ยวจะไม่ได้
ด้านหน้าหยิบได้เลยนะคะ
ไก่มาล่าไก่เกาหลีโอ้ไก่รสเผ็ด
ไก่ทอดเกาหลีไหมจ๊ะสิบบาทเลยจ้า
ขอขอเลือก
ค่ะ
เอาอะไรดี ขอเยอะ ท้าให้ลองครับเผ็ดจริงครับอ่าเรา เดี๋ยวเราชิมนี่ดีกว่าซื้ออะไรไปกินดี
อันนี้จะเป็นซอสเกาหลีเผ็ดคูณสิบอันนี้เกาหลีเผ็ดกลางๆ
เผ็ดคุณ ครับ ไหน
อันนี้จะจะเป็นแจ่วไปเป็นหม่าล่าเกาหลี
หม่าล่าเกาหลีอันนี้เกาหลี
อันนี้ค่ะจะเป็นเกาหลีเผ็ดธรรมดาเผ็ดกลางๆ
อันไหน นี่ไง ครับแล้วก็ซอสฮันนี่กาลิก
อันนี้กาลิกน้ำผึ้งกระเทียมค่ะ
อ่า เป็นกระเทียมเอาตามตัวตรงเลยนะครับ นี่ ขอได้ทำกันอนุญาต ขอถ่ายหน่อยนะครับ อันนี้แล้วกัน เรียนชอบครับ สเต๊ะครับ ขายยังไงครับ
มีเนื้อมีไก่ค่ะชุดละร้อยค่ะเนื้อไก่ห้าสิบแล้วก็อันนี้ร้อยหนึ่ง
นี่ ครับ นี่คนรอสเต๊ะ เราซื้อสเต๊ะใช่ไหมครับเหมือนกันใช่ไหมครับ มาทานบ่อยไหมครับร้านนี้ เพิ่งจะมาโอ้โหเราเจอเพื่อนครับครั้งแรกเหมือนกันไม่เป็นไรอ่ะเราจะเจ็บด้วยกันนะโอเคครับ ขอบคุณครับ ไก่จ้ะ ชิม ครับขออนุญาตจ่ายตังค์นะครับอ่าหนึ่งร้อยบาท ได้ไปแล้วครับเดี๋ยวเราไปชิมกัน ครับผมหลังจากที่เราได้ช็อปกันไปเดี๋ยวพาไปชิม น้ำจิ้ม นะ ว้าว ได้ชิมน้ำจิ้มดู ดูด้านหน้า ถ้าตรงนี้มีที่ชิมก็จะชิมกันแถวนี้นะครับถ้าไม่มีเราก็ กลับบ้านนั่นแหละ ว่านอนนี่ไม่นอน ครับผม หลังจากที่เราไป ช็อปมาแล้วเรายังไม่ได้ชิมเดี๋ยวเรามาชิมกันไอ้ที่ซื้อมามีอะไรบ้างเราดูกัน ส่วนหน้าตาเจ้าของกินวันนี้ก็คือเนี่ย อย่างแรกที่เรามาชิมกันก็นี่ก่อน ไก่ไก่ ก็มานี่นี่ ไก่ตัวนี้ อันนี้ฮันนี่กาลิ เผ็ดคูณสิบครับ เผ็ดคูณสิบ ได้อยู่ชื่อ ร้านเป็ดย่าง เออเอา สเต็กย่าง น้ำจิ้ม ขนมปังครับ เสียดายมันไม่ร้อนนะ ช็อกโกแลต เออนึกถึงเครื่องดิ ชาเขียว หอมมากครับ เดี๋ยวผมขอจัดการเจ้าพวกนี้ต่อแล้วกัน หลังจากได้ชมคลิปนี้ใครชอบก็กดไลค์ Subscribe แชร์ไปนะฮะช่วยมิ้นมาอยากได้อะไร สำหรับผมวันนี้ก็ เดี๋ยวคลิปหน้าเจอกันอีก ไม่แน่ว่าจะมีอะไรอีกนะ นี่สวัสดีครับ